มาหาใครครับ
เดี๋ยวมา ได้
นี่เธอ มาทำอะไรอะป้า
แล้วฉันนะจะมาทำอะไรที่นี่มันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยฉันต้องถามนายมากกว่าว่ามาทำอะไรที่บ้านของป๋า
อืม
อุ๊ย
ถ้าจะขาดขนาดนี้นะ ไม่ต้องปิดก็ได้มั้ง
ยุ่งอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะแต่เห็นแล้วมันก็รำคาญลูกตาเฮ้ถ้าจะแต่งตัวมายั่วป๋าก็แต่งให้มันมีคลาสหน่อย ลงทุนหน่อยสิคุณ
ฉันไม่ได้มายั่วใครเว้ย
เป็นนักร้องมาหาป๋าถ้าไม่ได้มายั่วแล้วมาทำอะไร
นี่ถามจริงนะไอ้เขาเป็นอะไรกับคำว่านักร้องมากป่ะ นักร้องมาทำไมเหรอฮะ
หัดใช้สมองบ้างนะ อย่าใช้แต่ร่างกายมันเปลือง
นี่ ไอ้เขานี่สรุปนักร้องมันทำไมอะฮะแล้วตัดสินคนเก่งอย่างนี้เป็นผู้พิพากษาเหรอลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะได้ยินไหมเนี่ยอย่ามาเดินดิอย่างนี้นะไอ้เขาทำไมนักร้องมาทำไมลงมาพูดกันดีๆนะอย่ามาหาเรื่องแล้วมัน ลงมาไหมวะลงมาดิ ลง
เออฮัลโหล
ได้ไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวรีบไปเจอกัน
นี่ เข้า ขนมปังก็หล่น นี่ นี่ ลงมาแล้วมาโอ๊ยนี่ ไอ้เขา ไอ้เขาหาเรื่องกันแล้วอย่างนี้เหรออย่ามาหนีอย่างนี้สิวะ อุ๊ยป๋า ป๋า
อ่ะนี้
สวัสดีค่ะป๋า
อ่าสวัสดีอ้าว
ค่ะเออเออเดี๋ยวเออนั่นนะคะ
อะไร อะไรเนี่ยเธอ
มาหาป๋าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เออ
เออพอดีคิดว่า อยู่บ้านป๋าน่าจะเหงาเหงาเลยมาหาเรื่องคุยเพลินๆนะคะป๋าน่าจะอยู่คนเดียว
เหรอ หาอะไรทำเพลินๆว่างั้นอ่ะนั่ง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 คุยก่อน
ใช่ ค่ะ เอ่อว่าแต่ ไอ้ตาเคราๆหน้าบ้านนั่นมันใครเหรอป๋าที่มัน
พี่เขา
ใช่ใช่
ตัวขาวตาโตๆหน่อย
อ่ะฮะ ค่ะ
<laughs> ไอ้แคน
แคน
อย่าไปยุ่งกับมันเลยเออชื่อแคน
อ๋อ
อืม
ชื่อเขาน่าจะเหมาะกว่า เขาเขาเป็นใครล่ะคะ หืม
อย่าไปสนใจมันเลยน่าเบื่อไอ้นี่น่าเบื่อ
อืม ป๋าเบื่อขนาดเนี้ยสงสัยไอ้เขานั่นมันมาของานชัวร์
มันไม่ได้มาของานมันมาขอทำหนัง
อือหือ
อืมทีนี้ผมทำลูกทุ่งไงมันคนละเรื่องกันเลยเข้าใจไหมมันก็มาขอมาตามตื้อจะทำหนังทำหนังอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ได้ยินได้ไงวะ
ฮะ
เด็ก
อะไร
เปล่าเปล่าค่ะป๋าคือกำลังคิดว่านิสัยไม่ดีเห็นป๋าเนี่ยมีงานมีเงินใจดีฟรี ไวไฟ มีทุกอย่างมันเลยมาขอทำหนังขอทำงานแน่ๆเลย
อืม ใช่ใช่อย่าอย่าพูดถึงมันเลยเอาเรื่องของคุณดีกว่ากำลังเบื่อใช่ไหมอ่าว่ายน้ำไหมว่ายน้ำไหม
เออ แต่แต่ อ๋อได้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีกว่าไม่เบื่อขนาดนั้นป๋าค่ะคือนี่ช่วงเนี้ยว่างแบบว่างมากอย่างเงี้ยนะคะอยู่บ้านก็นานเลยเหมือนอยู่ๆก็โดนเทงานอย่างเงี้ยนะคะ
เอาเลยอ๋ออ๋อ อืม
ป๋าพอจะช่วยนี้แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้หรือไม่อะคะ
ไปทำกับข้าวดีกว่านะกำลังหิวแล้วไปรีบทำเลยเดี๋ยวผักเหี่ยวหมด
กำลังหิว
เชื่อป่า
ค่ะป๋า
ซื้อมาเยอะเลย
ใช่ใช่พิเศษแน่นอนค่ะมื้อนี้ รับรองว่ารสชาติเนี่ยโอเค
อ่าโอเค โอเคชอบเสียง
ได้เออ เดี๋ยวเข้าครัวนะคะ
ค่ะ
เออแชร์โลไปครัวให้หน่อยได้ไหมคะ
น้อยน้อยน้อยพาคุณนี้ไปครัวเนี่ยไปไปหาทางน้อยเนี่ยทางนู้นน่ะ
ได้ค่ะ อืม เอ๊ะ แล้วทำไม เสียงฉันต้องเป็นเสียงสองด้วยอะ ไม่เข้าใจตัวเองเลย มามามา Fighting
โอ้โห ทำกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
น่าสิ แล้วทีนี้เราจะทำไงกันดีอะเนี่ย
เอาไงผู้ใหญ่
น่าสิ
ก็เดี๋ยวเก็บซาก
ยายสมพร บ้านแกเป็นไหมเนี่ย
ดูดิ ไส้เธอเหลือเลยดูกินดิกินแบบล้าวเลย
เฮ้ยมาดูดิ มีไก่บ้านเองปะเนี่ย
ไส้หายหมดเลยครับ
ดูดิ
คือมีกินขึ้นมาแล้วเนาะ
อาการเหมือนกันหมดเลย
มึงช้ามาก นี่มึงรู้ไหมถ้าเกิดมึงมาช้ากว่านี้นิดเดียวอะคิวพี่ราชิตหลุดไปปีหน้าเลยนะเว้ย
เฮ้ยกูขอโทษว่ะคือกูเจอเรื่องเซ็งๆอะ
เรื่องอะไรวะ
นี่มึงรู้ไหม มีนักร้องในค่าย J Music นะมาหาพ่อกูที่บ้านแต่เช้า
อืม
แล้วมึงรู้ไหมว่ายายนั่นแต่งตัวยังไง นี่กระโปรงเนี่ยขาดยาวอย่างนี้ จนจะเห็นนี่
เฮ้ย รู้แล้วไม่ต้อง
ไหนลองเล่าคร่าวๆให้พี่ฟังหน่อยสิว่าหนังของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ผมได้เอาเรื่องตำนานกระสือมาดัดแปลงครับ
โอ้ หนังผี
เรื่องเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยานะพระเอกจะเป็นลูกตระกูลป่าผีครับส่วนนางเอกจะเป็นผีโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ทั้งคู่อยู่กินกันแบบสามีภรรยาครับ
นั่นแน่ มีหักมุมสนุกแน่แน่
ยังไงพี่ราชิตลองดูบทก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิด reference ตามไปด้วย
บทโดยรวมพี่ว่า มันสนุกดีนะ <laughs> มีทั้งพีเรียดมีตลกแล้วก็มีโรแมนติกมีหักมุมด้วย
อ่ะถ้างั้นพี่ให้ผมเริ่มโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่ดีครับ
ไม่ซื้อ
ก็พี่บอกสนุกแล้วทำไมพี่ไม่ซื้ออ่ะ
ก็พี่ทำหนังขายบอลิวูดนะหนังธรรมดาธรรมดาแบบนี้พี่ไม่ทำหรอกน้องเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์พี่ไม่เสี่ยงหรอกนะ
ถ้าพี่ไม่ให้ผมเริ่มผมจะไปมีประสบการณ์ได้ยังไง
ประสบการณ์เนี่ยน้องต้องไปเอาที่อื่นที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นโอเค
พี่ราชิตเขาไม่สนใจบนหนังมึงก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มึงมาทำกับกูก็ได้
ทำอะไรวะ
ก็เทปพิเศษรายการกูไงเอาเป็นแบบผีๆหน่อยมึงจะเล่ายังไงจะถ่ายยังไงจะตัดยังไงนะตามใจมึงเลย
เฮ้ย น่าสนว่ะ
เผื่อว่าครั้งหน้าเขาถามหาประสบการณ์มึงอีกมึงก็เอาเทปนี้ให้เขาดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยผลงานมึง
เฮ้ย
ไง
ฉลาดนี่
อะโด
เฮ้ยนิกกี้ กูรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
แนะนำเมนูกันเลยนะคะป๋าสุดว้าวเลยค่ะเริ่มกันที่ผัดเผ็ดปลาดุก ปลาดุกจากรัสเซีย ไม่พอนะคะแกงเหลืองปลาจระเม็ดไผ่ตรงส่งตรงจากเพชรบูรณ์จระเม็ดจากแม่กลองโอ้ว้าวปรุงที่บ้านป๋า และมาที่เมนูนี้นะคะป๋าผัดพริกแกงซี่โครงแกะพันดีหมูเทโพโอ้โหผักบุ้งยังกรอบอยู่เลยค่ะ recommend ที่เมนูสุดท้ายแกงเขียวหวานปลากายกินกับขนมปัง บาแกะจากฝรั่งเศส นี่ค่ะ
อ่ะน้อยน้อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรค่ะป๋าเดี๋ยวนี้ไปดูให้เองค่ะ
เหรอ
ค่ะ enjoy ค่ะป๋าค่ะ
โห เผ็ดเผ็ดทั้งนั้นเลยเว้ย
มาทำอะไร
เสียใจด้วยนะที่วันนี้เธอเนี่ยคงจะอดฉอแล้วกับป๋าแล้วแหละป๋าเขาไม่ว่างเพราะป๋ามีนัดกับฉันแล้ว
โอ้โห นี่กะจะแต่งตัวมายั่วคุณป๋าเต็มที่เลยนะเนี่ย แต่เทสแบบเนี้ย คุณป๋าเขาไม่ชอบเขาไม่สนหรอกนะยะ
โอ้โห แล้วที่หล่อนล่ะฮะแต่งแหวกแหกขนาดเนี้ยชุดสีอย่างนี้นี่เดินออกจากบ้านมาปากซอยไม่โดนฉุดเข้าดงก็ดีแค่ไหนหรือยะ
ฉันไม่อยากจะมาเสียเวลากับแกหรอกนะ หลีกไป ฉันจะไปหาคุณป๋า ไม่หลีก
โอ๊ย ทำไมต้องมาวันนี้ด้วยวะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ คุณป๋าค่ะ
อ้าวพาฝัน มาดีเลยกินข้าวด้วยกันไหมนี่นะทำนะเนี่ย โอ้โหเผ็ด
มีแต่เผ็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณป๋าแบบนี้ไม่ดีต่อกระเพาะและลำไส้แน่นอนค่ะ
เออใช่ใช่
ทานขนมของฝันดีกว่าค่ะคุณป๋า
อ่าดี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 
จานแรกนะคะคุณป๋าค่ะเป็นข้าวเหนียวมูนแปดสีกับมะม่วงอกร่องค่ะ
อืม ชอบตรงมะม่วงเลย
ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็จานนี้นะคะเป็นขนมมงคลตามวันเกิดค่ะกินแล้วจะเสริมบารมีหน้าที่มั่งคั่งการงานมั่งคั่งมั่งมีเงินทองไหลมาเทมางานเข้างานเข้าค่ะคุณป๋า
จ้าจ้าจ้า เออมันต้องอย่างนี้ดิเป็นมงคลด้วยของหวานด้วยเออ
ถูกใจใช่ไหมคะคุณป๋า
ถูกใจกำลังต้องการเลย
แบบนี้สิคะเขาถึงเรียกว่าคนรวยเนี่ยมักมีรสนิยมดีนะคะ <laughs> ทานเลยนะคะคุณป๋า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
เอ๊ะของเขาอร่อยนะ
อืม
อืมไม่ต้องค่ะคุณป๋ามือนี้พาฝันจะดูแลคุณป๋าเองค่ะ
เหรอ
ประเดิมคำแรกนะคะด้วยเสน่ห์จันทร์ค่ะคุณป๋า ทานแล้วก็จะมีเสน่ห์น่าหลงไหลค่ะ อ่า
อืมอร่อย
ใช่ไหมคะ
อืมมันนัวเลยเข้ากันอ่ะอืม
อืมละมุนกลมกล่อมใช่ไหมคะไม่เผ็ดค่ะคุณป๋า อืมอันนี้ก็ดีค่ะคุณป๋าค่ะถ้วยฟูฟูฟองเฟื่องฟูไงคะ
แต่ปลาจาระเม็ดเสียทุกลายนะมัน
อืมอืมอื
อ่ะอ่ะ
ม
อ่ะ อืม
แกงเทโพโก้จริงๆมัน
บริษัทจะเฟื่องฟูงานจะฟูฟ่องเลยค่ะคุณป๋า
อืมอืม
อ่ะอ่ะ พาฝันไปหาคุณป๋าที่บ้านมาพาฝันก็เลยเห็น
อืม
พ่อ ทำอะไรอ่ะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่